สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็ผมสัปเหร่อน้อย พาท่านผู้ชมมาชมสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ นะครับฐานคู่นี้ก็อยู่ในหมวดหมู่ของฐานแซม นะครับซึ่งแยกออกมาจากฐานแซม นะครับส่วนมากก็ จะมักอยู่ในบางขุนพรหมนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าอกร่องหูยานฐานบางหรือว่าอกร่องหูยานฐานเส้น นะครับแต่ปัจจุบันก็จะเรียกที่นิยมกันรู้จักก็คือก็คือสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่ ชาวคณะที่ติดตามพระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็นะครับนำเสนอ นะครับด้วยสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับองค์นี้ผมก็ได้จัดเช่ามานะครับในราคาแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับก็นำมาทำเสนอเป็น YouTube นะครับแต่พระนะครับเนื้อหาค่อนข้างที่จะนะครับมีความเก่าแล้วก็เป็นธรรมชาตินะครับทีนี้นะครับสมเด็จ บางขุนพรหมองค์นี้นะครับใน ในในในตำราจริงนะครับก็ ตั้งแต่สมัยก่อนจริงเขาจะเรียกว่าอกร่องหูยานฐานเส้น นะครับปัจจุบันก็จะเรียกกันว่าอกร่องหูยาน ฐาน ฐานคู่นะครับ ครับหรือเรียกกันทั่วไปว่าเป็นสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นั่นเองนะครับมานะครับเดี๋ยวจะชมกัน นะครับลักษณะองค์พระนะครับถ้าเป็นบางขุนพรหมเนี่ยเราดูได้ นะครับอย่าไปสังเกตแค่คาบกุนะครับดูเส้นซุ้ม นะครับเส้นซุ้มเขาจะเล็กนะครับเส้นซุ้มจะเล็กมาก นะครับสังเกตพี่ดูดูดูเส้นซุ้มตรงเนี้ยนะครับเนี่ย นะครับเส้นซุ้มบริเวณเนี้ยนะครับจะมีความ ความเล็กนะครับแล้วก็จะตื้นนะครับมันจะไม่สูงเหมือนกับวัดระฆัง ทีนี้คาบกุต่างๆนะก็จะเป็นคาบที่เนื้อหาที่ได้ลงกุ นะครับก็จะมีทั้งกุใหม่กุเก่านะครับลักษณะองค์พระ ก็นะครับจะแตกต่างกันไปองค์นี้ก็จะอยู่ในประมาณกุใหม่นะครับลักษณะมีความสวยงาม นะครับ เราดูการตัดพิมพ์นะครับถ้าเป็นกุเก่าเนี่ยการตัดพิมพ์เขาจะ มีลักษณะอีกแบบหนึ่งการตัดพิมพ์ลักษณะมีความเป็นระเบียบสักนิดหนึ่ง นะครับพิจารณาได้น่าจะเป็นกุใหม่นะครับ มาดูนะครับสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ผมจะให้ดูเนื้อหา นะครับดูเนื้อหานะครับคือพระเก่าพระใหม่นี่เราดูที่เนื้อหา นะครับทุกวันนี้การตรวจเนื้อวิทยาศาสตร์นะครับเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นที่พึ่งได้สำหรับเซียนพระสมเด็จนะครับเราก็ต้องยึดหลักในการ เอาหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาเป็นกฎเกณฑ์นะครับมาดู นะครับผมนิดส่องเข้าไปนี่จะตึ๊บเลยนะครับเนี่ยจะเห็นความสวยงามขององค์พระ นะครับดูคาบนะครับได้นำเสนอคาบนี่ครับ นะครับนี่ครับ นะครับนี่ครับจะมีคราบ นะครับของไข่ฟองสบู่เนื้อในก็จะมีพวกเม็ดมวลสารอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเม็ดสาริกธาตุต่างๆเม็ดผงวัดพับที่อยู่ในเนื้อนะครับ อันนี้ยังคงความเป็นธรรมชาติสูงนะครับสำหรับพระ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ นะครับเดี๋ยวขยายให้ดูกิ๊กหนึ่งครับ ครับดูเนื้อครับ นี่ครับดูดูความงดงามโอ้โห นะครับด้านในก็จะมีมวลสารอยู่บ้างนะครับ คือสมเด็จวัดระฆังบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่เนี่ยมวลสารก็จะนะครับถ้าเป็นบางขุนพรหมมวลสารจะน้อยอยู่แล้วนะครับก็จะมีบ้าง นะครับ นี่ ครับดูความงดงามของเนื้ออันนี้คือธรรมชาตินะครับ นะครับลักษณะวงพระก็จะมีคราบไข่ของฟองสบู่อยู่ลักษณะนี้ นะครับเป็นเป็นเป็นที่มาของบางขุนพรหมเลย นะครับคือคราบไข่ฟองสบู่นะ ครับ นี่ นะ คือด้านหน้า นะครับอ่านะครับ สมาชิก ที่ติดตามนะครับก็พยายามดูเนื้อหานี้ก็จำจำให้ขึ้นใจแล้วก็นะครับไปที่ไหนก็ สามารถที่จะจัดเช่าเก็บ ไว้นะครับในตำนานไว้ให้ลูกให้หลานได้ นะครับ นี่ครับดูแล้วสบายตานะครับดูแล้วสบายตา ทีนี้มาดูด้านข้างนะครับ นี่ครับดูด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะมีคราบกุ หนาๆอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ นี่คือด้านข้างนะครับด้านหลังก็ จะเหมือนกันนะครับด้านข้างนะครับ แต่ก็จะซ่อนมีความเก่าซ่อนอยู่ด้านในนะครับ คราบกุเนี่ยนะครับจะต้องไม่แข็งเกินนะครับจะต้องมี มีความอ่อนไหวอยู่บ้างนะครับก็คือลักษณะ ของคราบธรรมชาตินะครับในการติดอยู่ นะครับที่จะมีความเหนียวติดอยู่บ้างก็คือเขาเรียกว่าขี้ชันยาเรือของสมัยโบราณที่การสร้างพระนะครับเวลาลงกุนะครับ ดูเนื้อความงดงาม นะครับเป็นสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ นะครับ นี่ครับ ครับขึ้นเม็ดมวลสาร นะครับ โอ้โหนะครับอันนี้เขาเรียกคราบไข่ฟองสบู่ นะครับนี่ครับ คือเนื้อในมันบ่งบอกอยู่แล้วนะครับว่าเป็นเป็นเนื้อแท้ นะครับพระองค์นี้ที่ที่ลักษณะผมเอามาล้างล้างออก ล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนที่จะมาไลฟ์สดเพื่อให้เห็นความชัดเจนของเนื้อพระ อ่ะนะครับก็เป็นที่มาทำนำมาฝากกัน สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากติดตาม นะครับรับชมนะครับสัปเหร่อน้อย ในช่องสัปเหร่อน้อยนะครับช่องทาง YouTube นะครับสำหรับนี้ก็เป็นเนื้อหาที่ดีนะครับซึ่งอยู่ในความทรงจำเป็นวิทยาทาน นะครับยังไงก็ นะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้นะครับถึงคลิปหน้า นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากสำหรับ การติดตามรับชม สวัสดีครับ